ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องเก้าทั่วไทย สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาทัวร์ที่ดินพื้นที่เกษตรกรรมแปลงใหญ่ ขนาด หกสิบ ไร่ สองงาน สามสิบสอง ตารางวา หรือว่า สองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบสอง ตารางวา นั่นเองนะครับ ตัวที่ดินตั้งอยู่ในเขตผังเมืองที่เป็นพื้นที่สีเขียว และยังติดถนนสาธารณะถึงสองด้าน ด้านหน้ามีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะกว้างถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า เมตร ซึ่งเป็นถนนลาดยางดำ เขตทางกว้างประมาณ สิบ เมตร และด้านข้างติดถนนสาธารณะที่เป็นซอย มีระยะถึง สองร้อยสามสิบห้า เมตร ตั้งอยู่ในตำบลศิลาทิพย์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี อยู่ใกล้กับโรงฟักไข่ทรัพย์สมบูรณ์ของบริษัทสหฟาร์ม ตัวแปลงที่ดินเป็นแปลงผืนขนาดใหญ่สวยงามมากๆ เหมาะแก่การซื้อเก็บไว้ลงทุนเก็งกำไรในอนาคต เพราะบอกเลยว่าเป็นราคาที่ต่ำกว่าตลาดมากๆในย่านนี้ ส่วนราคาดูได้ในรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ อ้อ แต่ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับว่า ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนสสามกนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ สามารถแจ้งเปลี่ยนเป็นโฉนดได้ และจดจำนองทำการซื้อขายได้นะครับ การเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้นะครับ เริ่มต้นจากอำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ วิ่งตามทางมายังถนนสายสระบุรีหล่มสักหรือว่าสาย ยี่สิบเอ็ด ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ สังเกตช่วงระยะประมาณหลักกิโลเมตรที่ แปดสิบสี่ นะครับ ทางด้านซ้ายมือจะมีป้ายบอกนะครับ มายังวัดทรัพย์สมบูรณ์นะครับ จากสามแยกตรงนี้ครับ วิ่งตรงมาประมาณอีก สอง กิโลเมตรนะครับ แปลงที่ดินจะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงฟักไข่ทรัพย์สมบูรณ์ของบริษัทสหฟาร์มนะครับ จากนักลงทุนท่านไหนนะครับ ต้องการซื้อเก็บที่ดินแปลงขนาดใหญ่ไว้ลงทุนนะครับ แปลงนี้ก็ไม่ควรพลาดเช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นแปลงที่สวยงามมากๆนะฮะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากถนนสระบุรีหล่มสักสาย ยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือว่าท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อการเกษตรแปลงขนาดใหญ่ในราคาเบาๆนะครับ แปลงนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สอง หก ผมก้าวทั่วไทยยินดีให้รายละเอียดข้อมูลแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ หรือว่าต้องการทราบพิกัดนะครับ ก็แอดไลน์เพื่อสอบถามพิกัดเข้ามาได้นะครับ ไอ ดี Line แอท เค ที ที แลนด์ นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผมก้าวทั่วไทยขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ